ก็ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีก็มีป่าหลายประเภทนะทั้งป่าอนุรักษ์ป่าสงวนเนี่ยมันก็มีป่าอีกประเภทหนึ่งคือเป็นป่าธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์แต่อยู่ใกล้ตัวเมืองมาก ก็เลยมาสำรวจปรากฏว่าเข้าไปดูก็จะเป็นสวนรุกขชาติของกรมอุทยานก็จะมีป้ายเก่าๆของราชการอยู่เข้าไปดูแล้วก็จะมีคนเข้าไปใช้ประโยชน์คือเด็กนักเรียนครูขอพาเด็กเข้าไปใช้แต่พอเราไปมองแล้วเนี่ยศักยภาพป่าอย่างเงี้ย มันน่าจะให้คนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้มากโดยเฉพาะถ้าเราปรุงแต่งให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสะอาดสะอ้านมีความปลอดภัยมีการจัดระเบียบต้นไม้เป็นหมู่หมวดซะ แล้วให้เด็กๆเข้ามาศึกษาจะได้ ปลูกป่าในใจนะฮะตามแนวพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าปลูกป่าในใจก่อนอะไรอย่างเงี้ย การลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยเด็กในเมืองเนี่ยหรือเด็กมีสตังค์เนี่ย จะไปเที่ยวสวนสาธารณะไปเที่ยวอะไรก็ได้แต่เด็กในชุมชนหรือเด็กนักเรียนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะไปทัศนศึกษาไปที่ไหนล่ะ ก็ไปดูว่าไอ้ป่าในเมืองมันคือของดีที่มันโอ้โหราคานี้ไม่รู้มันคิดเป็นเงินไม่ได้เลยอะถ้าเราได้ให้เด็กเหล่านี้ได้เข้าไปใช้ งั้นที่นี่ไม่เสียตังค์จะลูกคนยากดีมีจนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในป่าในเมืองของเรามาสัมผัสธรรมชาติโดย ธรรมชาติจริงๆไม่ใช่เรียนรู้ป่าในตัวหนังสือ ก็เลยสำรวจทั้งประเทศก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดป่า ก็ดำเนินการกันมาตลอดวันนี้ก็เปิดมาเกือบทั่วประเทศแล้วก็จะมีการเข้าไปใช้ประโยชน์มากๆ อย่างที่เชียงใหม่ก็ห้วยแก้วอันนี้ที่ไม่ใหญ่แต่ต้นไม้สมบูรณ์มาก
สำหรับสวนรุกขชาติห้วยแก้วนะคะ มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้เมืองอยู่แล้ว แล้วก็มีต้นไม้ประมาณ สองพัน กว่าต้น สี่ร้อย กว่าชนิด คล้ายๆกับว่าเป็นปอดน้อยๆกับเมืองเชียงใหม่ได้เลย ซึ่งเราก็มีศูนย์เรียนรู้ของเราอยู่ สาม ศูนย์ ที่จะให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับสภาพธรรมชาติ รวมทั้งกิจกรรมของคนพิการทางสายตา ที่สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ อย่างเท่าเทียมกับกลุ่มคนอื่นๆ ที่เข้ามาใช้ในพื้นที่นี้
ที่ตรงนี้ก็เป็นความริเริ่มของหัวหน้าในพื้นที่นะฮะเขาก็ไปคิดว่าที่เชียงใหม่มีโรงเรียนคนพิการอยู่ไม่ไกลงั้นเด็กคนนี้เป็นเด็กขาดโอกาสเขาก็เลยอยากให้เด็กคนนี้ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ธรรมชาติเหมือนเด็กอื่นด้วย คือเจ้าที่เนี่ยละเอียดอ่อนในการดูแลประชาชนมากนะกว่าที่เราเรามองภาพใหญ่ไปแต่พอเราเห็นเราก็ประทับใจก็สนับสนุนเราก็ลงทุนคือทางเดินเนี่ยก็จะมีมีพื้นเป็นพื้นที่ขรุขระเด็กเดินมาจะรู้ว่าตรงนี้จะมีสถานีให้เรียนรู้ว่าต้นไม้อะไร แล้วก็ทำที่เรียนรู้ต้นไม้โดยอักษรเบลบรรยายว่าต้นไม้นี้เป็นต้นยางนาเป็นตระกูลนี้นี้มีอะไรเขาก็จะอ่าน นอกจากนั้นเด็กที่จบมสามมหกเนี่ย ไม่มีงานทำพิการดีสายตามองเห็นลางๆทางอุทยานก็จ้างให้เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์เพาะชำที่ห้วยแก้วเลย ก็ไปเยี่ยมมาก็รู้สึกประทับใจเด็กๆพวกนี้ก็ ทำงานหาเงินส่งบ้านได้แล้วเขาก็เริ่มรักต้นไม้เขาก็เพาะต้นไม้สำหรับแจกประชาชนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ในการทำงานของผู้พิการทางสายตาที่อยู่กับเราก็คือเราให้เขาทำงานทุกอย่างร่วมกับคนปกติ แล้วก็มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อยากจะสร้างเขาให้เป็นผู้นำในการเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ เป็นการตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาลด้วยว่าเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในการใช้ทรัพยากร แล้วก็สร้างโอกาสให้กับผู้พิการที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้
ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับ สอนเกี่ยวกับการเพาะชำ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ อยากขอบคุณกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ที่ได้ให้ผมมาทำงานตรงนี้ครับ มีความรู้ครับ แล้วก็ได้ส่งเงินไปให้แม่ใช้ที่บ้านด้วยครับ
หน้าที่ของผมกวาดใบไม้แล้วก็เก็บใบไม้ไปทิ้งด้านในครับ ชีวิตดีขึ้น เพราะว่า เราจะได้เก็บเงินแล้วก็ส่งไปให้น้องเรียนเท่านี้ครับ
แต่แน่นอนทุกสวนป่าในเมืองจะมีเรือนเพาะชำเด็กนักเรียนเข้ามาก็ได้มาฝึกเพาะชำด้วยตัวเองอยู่ในบรรยากาศธรรมชาติจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เราหวังไว้ก็วันนี้ดำเนินการไปแล้วก็วันหยุดก็จะมีพ่อแม่เด็กครอบครัวก็มาขี่จักรยานออกกำลัง
ที่ในห้างกับที่นี่ชอบที่ไหน
ที่นี่ที่นี่ค่ะ
ที่นี่ไหม
ที่นี่มีต้นไม้เยอะแล้วไม่มีแดดค่ะ
ก็ที่นี่เป็นที่ที่ออกกำลังกายที่ใหญ่อะค่ะแล้วก็มีต้นไม้เยอะมีคนมาออกกำลังกายมีเพื่อน
ออกมาหลายแห่งไง แต่ที่นี่จะดีที่สุดแล้วมาเวลาไหนก็ได้ร่มรื่น ที่อื่นมันตั้งเช้าเย็น
ปกติเวลาออกกำลังกายอะค่ะเมื่อก่อนก็ไปออกที่ยิม เรารู้สึกว่ามันแออัดอะค่ะอากาศไม่ค่อยดีแต่พอรู้ว่ามีที่เนี่ยก็มาบ่อยขึ้นเพราะตรงนี้จริงๆมันเป็นเขตเมืองหลังจากที่เขาประชาสัมพันธ์ออกไปอะค่ะก็มีคนเข้ามาเยอะขึ้นจากเมื่อก่อนที่เข้ามาแรกๆอะค่ะไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบเห็นวันนี้มีพวกเด็กๆเข้ามาดูแล้วก็เขาก็จะมีแบบความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆเยอะแยะว่าให้ออกซิเจนเท่าไหร่อะไรมันเป็นผลดีต่อสุขภาพของเราด้วยเรามาอยู่ในที่ที่มันบริสุทธิ์ออกกำลังกายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เมื่อเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าที่เราก็รู้สึก สดชื่นขึ้นมีคนมาเยี่ยมมากขึ้นแล้วก็รู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น ความจริงวันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากแล้วก็อยากจะเพิ่มขึ้นอีกนะที่จังหวัดจันทบุรีตราด มีทั้งป่าชายหาดป่าชายเลนที่ชะอำก็มีนะที่ตรังเราก็มีนะที่ระนองนี่จะเป็นมรดกโลกเลยกำลังเตรียมการเสนออยู่เป็นป่าชายเลนแต่ที่ทำมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแห่งเนี่ยเป็นป่าที่เรามีอยู่เดิมแต่ว่าปรุงแต่งมากขึ้นปลูกเพิ่มขึ้นอาจจะต้องวางแผนระยะยาวในพื้นที่ที่มีที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยก็คือให้เยาวชนรุ่นนี้ร่วมสร้างกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยเขาจะเป็นคนเริ่มสร้างป่าด้วยตัวเขาเองแต่ว่าตอนเขาอายุสัก สี่สิบห้าสิบเนี่ยต้นไม้ก็โตมากแต่ว่าลูกหลานเขาจะได้ใช้ประโยชน์ ผมก็มองว่าผ่านไปอีกสักห้าสิบปีร้อยปีสิ่งเหล่านี้มันประเมินค่าไม่ได้แล้ว สำหรับประเทศไทยของเรา